หนึ่งภาพล้านความหมายพี่น้องสำหรับทางด้านหนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดได้มีการออกมาอัพรูปลงแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่านานๆทีจะถ่ายร่วมกันเทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะหลายคนพากันว่า โอ้โห ครอบครัวนามวงศาพนาพี่น้องสำหรับทางด้านหนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดเนี่ยล่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการอัพรูปนี่ลงอากาศยังได้โพสต์อีกนะคะว่า มากกว่า 3 คำก็พิมพ์มาให้กำลังใจเราได้ครับพนาพี่น้องนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า FC แฟนคลับเข้ามาแสดงความรู้สึกนะคะ กันจำนวน 9,131 คนพี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ แล้วก็สำหรับความคิดเห็นก็จำนวน 1,000 กว่าคนพี่น้องนะคะ มาเบิ่งกันนะคะว่าสำหรับ FC แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง หลังจากบอสโจนะคะได้มีการลงรูปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะบอสโจว่ามากกว่า 3 คำก็พิมพ์มาครับพนาพี่น้อง นี่ผู้นี้นะคะว่าน่ารักค่ะ ครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวน่ารักค่ะ น่ารักอบอุ่นค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากค่ะพนาพี่น้องนะคะ โอ้โห สดใสน่ารักอบอุ่นเสมอครับบอสนะคะ สุดยอดครับ ครอบครัวอบอุ่นนะคะ อบอุ่นค่ะ มีพี่สาว น้องสาว พ่อแม่ น่ารักมากค่ะพนาพี่น้อง ครอบครัวสุขสันต์นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า FC แฟนคลับแห่คอมเมนต์กันสนั่นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่บอสโจได้มีการลงรูปรูปนี้นานๆเทียจะถ่ายด้วยกันครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับมื้อคืนนี้เป็นจังใดแน่นะคะบอสโจยมนินนะคะ โอ้โห ถือว่าเป็นคลิปที่รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆนะคะสำหรับทางด้านหนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดพี่น้อง เพิ่นได้มีการขึ้นหัวข้อคลิปนะคะว่า พ่อโจ อุ๋งอิ๋งลำเพลินลำแพลน บุกเวที นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้อง โอ้โห ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนมื้อวานนี้ที่ได้เดินทางไปเบิ่งการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายคนได้เห็นแล้วก็คือสิพากันว่าโอ้โห ครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะ มื้อคืนนี้นะคะเหมือนจะมาในชุดทีมพี่น้องนะคะ เป็นชุดทีมเด้มื้อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะน่ารักมากๆ แล้วก็มีทางด้านพี่หมอนอิงนะคะ คอยนั่งข้างๆเวทีคือเก่านั่นล่ะพี่น้องนะคะลาบันนี้เป็นจังใดแน่พี่น้องนะคะสำหรับมื้อวานนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดสุดฮอตสุดปังคือเก่านะคะบอสโจว่า ได้ใส่คำว่าอะหยะคือเก่าพะนะพี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงอยู่ที่โรงเรียนนาคำวิทยาบ้านบุตรพี่น้อง ตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ FC แฟนคลับนะคะ สำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลหม่องหั้นกะอย่าสะลืมเดินทางไปส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า สำหรับนะคะ สำหรับอุบลราชธานีพี่น้องนะคะ ได้ใส่คำว่าอะหยะนี่ดูต่อดูแฮงนะคะ สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนพี่น้อง FC แฟนคลับก็เดินทางไปส่งกำลังใจให้ทุกพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าสำหรับทุกพื้นที่นี่ได้ใส่คำว่าอะหยะหลายต่อหลายหม่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์มื้อคืนนี้ โอ้โห ถือว่าเป็นคลิปที่น่ารักมากๆเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆเทื่อสิเห็นนะคะ สิเห็นว่าครอบครัวนี้นะคะ ใส่ชุดทีมเนาะพี่น้องเนาะ มาในชุดสีชมพูนะคะ นี่พี่น้องนะคะ นี่บอสโจได้มีการลงไว้นะคะว่า อะหยะขนาดฝนตกเด้นี่นะคะ บ้านโพนครกนะคะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์พะนะพี่น้อง โอ้โห อะหยะนะคะ ขนาดฝนตกเด้พี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ กะเดินทางไปส่งกำลังใจให้คือเก่าพี่น้อง ถึงแม้ว่าสภาพอากาศสิบ่เป็นใจก็ตามเนาะพี่น้องเนาะนะคะ โอ้โห พี่น้องนะคะ สำหรับข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องนะคะ สำหรับข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์นะคะ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะ เมื่อ 13 ชั่วโมงที่ผ่านมา รู้สึกตื่นเต้นพะนะพี่น้อง สุดยอดครับ มาลัยปิดวงอุ๋งอิ๋ง 800,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ FC พลังเงียบนะครับ ที่ฮักอีหล่า ฮักกันตลอดไปจ้าพะนะพี่น้อง โอ้โห ตอนนี้ 800,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถือว่าใช้เวลาไม่นานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็มารอเบิ่งพี่น้องนะคะว่าสำหรับมาลัยเพราะช่องของพ่อกานต์ชัยพี่น้อง สิแตะล้านนะคะ ในมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็พากันว่าเร็วๆนี้นะคะ ไม่เกินใจพะนะพี่น้อง โอ้โห FC แฟนคลับ หลายคนก็พากันเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อันนี้เป็นเพียงแค่ช่องของพ่อกานต์ชัยเพียงแค่ช่องเดียวเด้พี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้รวมช่องอื่นๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันว่าสำหรับ FC แฟนคลับของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ได้มีการโอนไปหลากหลายช่องเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นช่องของทางด้านบ่าวโทนจังซี่พี่น้องนะคะ โอ้โห FC แฟนคลับก็เรียกได้ว่าพร้อมสนับสนุนนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้โอ้โห ถือว่าเดินทางมาไกลมากๆ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะได้แล้วสำหรับ 1 ล้านนะคะ เป้าหมายของทางด้านพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ตั้งไว้ว่า 1 ล้านบาทเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ 800,000 แล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดา แล้วก็สำหรับนะคะ วันปิดวงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ ก็ ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มารอเบิ่งพี่น้องว่าสำหรับมาลัยปิดวงรวมของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิได้จักบาทเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับนี่ละ เฉพาะช่องของพ่อกรรชัยกะได้ไปแล้ว 800,000 คันช่องอื่นๆอีกก็มาร่วมกันพี่น้อง อย่างต่ำ 1 ล้านนี่คือว่ามาอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องกะรู้สึกดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ลาบัดนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานคือเก่าเหมือนเดิม นั่นล่ะพี่น้องนะคะ มาลัยพวงใหญ่พวงโตเหมือนเดิมพี่น้อง สำหรับมื้อคืนนี้นะคะ คือว่า FC แฟนคลับเดินทางไปส่งกำลังใจให้น้องทุกพื้นที่ แล้วกะได้มีการไปมอบมาลัยให้น้องทุกพื้นที่คือกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ละนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ สมกับเป็นซุปตาร์จริงๆ นะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนพี่น้อง FC แฟนคลับกะเดินทางไปเบิ่ง ไปซัพพอร์ต ไปสนับสนุน ไปส่งกำลังใจให้ทุกพื้นที่อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ก่อนหน้านี้ที่น้องได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าปู่กุดเป่งพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด FC แฟนคลับเป็นจั่งใดพี่น้อง วินาทีที่อุ๋งอิ๋งได้มีการลงจากรถตู้นะคะ โอ้โห คือจั่งเป็นดารา หลายคนว่าสมกับเป็นซุปตาร์จริงๆ พะนะพี่น้องนะคะ แล้วก็บ่หนำซ้ำมีฮอดเจ้าหน้าที่มาคุมพุ้นเด้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับบรรยากาศงานก็ว่าเหมือนเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของตำบลนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง แบบนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กระแสดี กระแสไม่ตกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับภาพนี้ FC แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจั่งใดนะคะ บอสโจเพิ่นก็ว่า พิมพ์มาได้เลยมากกว่าสามคำก็ได้พะนะพี่น้อง คันแอดมินนะคะก็สิบอกว่า ครอบครัวอบอุ่น เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสามคำก็คือนี่ล่ะนะคะ FC แฟนคลับส่วนมากก็เข้าไปคอมเมนต์ในเชิงแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่เอิ้นว่าพายุกำลังเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใกล้ปิดฤดูกาลแล้ว สำหรับคณะหมอร้องหมอลำเองก็ได้นะคะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะอยู่ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ล่ะนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ